โอเค อ่ะ ขอดู มีคนดูหนึ่งคนละ สวัสดี โอเค ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยเก่งอังกฤษสักเท่าไหร่นะ ก็ ไม่ต้องพิมพ์อังกฤษมาได้โปรดขอร้องผมไม่ค่อยเก่งอังกฤษสักเท่าไหร่ ก็นี่เป็นการสตรีม Omlet Arcade ครั้งแรกในไอ้นี่ของผม Good video ขอบคุณครับ Good video โอเค โอเค ไปเริ่มกันเถอะ มา create new world ไปเลยนะครับ ตั้งชื่อโลกว่าอะไรดี Speak English ให้พิมพ์ให้พูดภาษาอังกฤษด้วย Thank you ผมพูดได้แค่นี้แหละ ผมไม่ค่อยเก่งอังกฤษสักเท่าไหร่นะ ผมตกอังกฤษอะ เอาง่ายๆนั่นแหละ เข้าใจผมด้วย ผมขอโทษ โอเค โอเค คนอย่างนั้นก็เข้าใจ เอ้ย อะไรเนี่ย เอ้ย option ออกไป ของตกไหม ตกสิ เอ้ย โอเค คีย์เลยแล้วกันไม่มีอะไรมาก ไม่ต้องใส่ซีด้วย ครีเอทีฟด้วยแหละ ก็อย่าลืมไปกดติดตามช่อง YouTube ผมด้วยนะ ใต้คลิป ใต้ไลฟ์ปะใต้สตรีมอ่ะ นั่นแหละ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ พอดีว่าผมต้องการคนติดตามน่ะ ใช่ คนติดตามผมมัน คนดูมัน หายไปเยอะน่ะ ไม่เคยสตรีมใน Omlet แต่ว่าสตรีมใน YouTube แทนน่ะนะ ก็ใช่ โอเค เราเกิดมาละ โอเคเริ่มเลยก็ต้องตัดไม้ นี่คือสคริปต์ที่เกมกำหนดมาก็คือต้องตัดไม้นั่นแหละ อ้าวอะไรเนี่ย ไม่ใช่ไม่ เปิด เราก็ขุดไม้ไปก่อนนะ ขุดไม้ เราต้อง ล้มโค่นต้นไม้ต้นนี้ลงมา ให้ได้เลย โอเค ก็เดี๋ยว inventory ก่อน ยังมีไม้ดำ อุ้ย แล้วก็ crafting table นะ crafting table เย้ อาจจะ ดี ดีเลือดประเสริฐสี เดี๋ยวเริ่มแรกเราขับดาบมั้งขับดาบทำไม เริ่มแรกเปิดมาเราก็ต้องขับไม่น่าสิ ขวานเราจะได้ไปตัดไม้เพิ่มไง ใช่อย่างนี้สิ เขาเรียกว่าเชง ไป ดูหายไปไหนเนี่ย คนดูหาย เดินไม่ติดอีก เป็นอีกแล้วเหรอ เป็นอีกแล้วโอ้ยไม่นะ ชอบเป็นบักอย่างนี้ตลอดเลย ผมต้องทำอย่างนี้ใช่ไหม เราต้อง ESC ก่อน เข้ามาครับใหม่ก่อน คนดูหายเฮ้ย ไลฟ์หายคนดูไม่มี ดูดิ แล้วมันก็ตั้ง5 นาทีแล้วนี่คนดูหายไปแล้วอ่ะ ขอโทษนะที่ผมไม่ speak English อะ โอเคเดินได้ละโอเค แล้วเราครับ ไอ้นี่ก่อนใช่ครับอะไรใช่แล้วก็ต้องครับ pickaxe ไง pickaxe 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 อึ๊บอ่าฮะ ได้แล้ว pickaxe นะโอเคก็ pickaxe เว้นนั่นแหละ ใช่ไงนั่นไงผมว่าแล้วเวลาเปิดครับ inventory อะไรเงี้ยมันจะเป็นอย่างนี้อ่ะ ไม่รู้ เพราะอะไร มันน่าจะเป็นบั๊กอะไรสักอย่าง ไปก่อน อยู่พื้นที่ใช้บ่ออยู่เดียวนะ ได้ เดี๋ยวลองอัปเกรดเป็นที่ขุด หินก่อน ใช่ อัพให้เป็นที่ขุดหิน อะจ๊บ stone เอาเป็นพวกแล้วกันนะ step นี้ใช้ได้ดี โอเค นี่มันลำบากแล้วล่ะ ผมต้องกด EXC แล้วใช่ไหม ได้ก็ได้ EXC ก็ได้ เข้าใหม่ ชอบเป็นเงี้ย ผมไม่รู้มันคืออะไร แต่ก็ช่างมันเถอะ นี่เปลี่ยนคีย์สีคีย์บอร์ด สีนี้สวยดีนะ สีนี้สว่างใช้ได้เลย สีเขียวก็ดูดี ดูแบบมีความเป็นอีวานเกเลียนอะไรเงี้ย สีแดงก็ดูแบบเท่ๆอ่ะ ก็ชอบสีแดงอ่ะ เอาไปเลย แต่ก็ไม่ได้ชอบสีแดงขนาดนั้น ผมชอบสีฟ้านะ โอเค ทุกคนดูเหลือสุดอ่ะ ฉันเศร้าจริงๆ ได้8อันละ โอเค เดี๋ยวเราคราฟเป็น furnace ก่อน หุยแกะตกใจหมดเลย เก ทำให้ฉันตกใจนะรู้ตัวไหม ตายซะ ตายซะ โอ้ อย่างนี้มันก็เดินได้แล้ว โอเค มันไม่น่าจะบักแล้วหรอก นี่คืออะไรเนี่ย อย่า เชชูการ์คีน อ้อยนั่นแหละ ฮ่าฮ่าวัว แกตาย แกตายแน่ ตายซะ แกต้องเป็นอาหารของฉัน โอเค เราได้อาหารมาละ โอเค เดี๋ยว อัปเกรดอุปกรณ์ให้หมดเลยละกันนะ ฮู stick ฟรีเก็บ อันนี้ โอเค เราต้องใช้เท่าไหร่เราไม่รู้ จิบ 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 ฮะ โอเค ฮะ แล้วก็ ไม่ <laughs> ทำไง เดี๋ยวเรามี furnace นี่ furnace เราเผาไปแล้วกันนะ แต่ว่ายังไม่มีไม้ ไปตัดไม้ก่อนแล้วกันนะ ว่าแต่เรามีขวานไหมเนี่ย ขวาน มีขวานไหม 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 ไม่มีขวานนะ แต่ว่ามีดีมันน่าจะทำ stick ได้ โอเค แล้วก็ ขวานหินไปเลย แล้วก็ จิบจิบ ดาบมา นี่ เยี่ยมอุปกรณ์ดี เอ๊ะแต่เรามันมีที่ขุดนี่หว่าก็เอาเนื้อไปตรงนี้ แล้วก็ใส่ อย่างนี้สิที่เขาจะเรียกว่าเจ๋ง ได้เวลาขุดไม้แล้วล่ะ ตัดไม้สิไม่ใช่ขุด ไปไม่ถึง คงต้อง แล้วตรงนี้แล้วก็ จิบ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  โอเค โอเคไม้บล็อกเดียวสำคัญ สำคัญไม่แพ้กันหรอกไม้อะมันสำคัญจะตาย เฮ้ยอะไรเนี่ยเก็บอันนี้สิ ก็เดี๋ยว เอาไม้มาทำอะไรเยอะแยะเนี่ยช่างมันเถอะ ย้ายถิ่นฐานดีกว่า แต่เราต้อง การแร่ <coughs> เจ็บคอ การแร่แล้วครับเราจะขุดลงไป เจอดินด้วย อุปสรรคอย่างนี้มันก็คงต้องใช้ โชเวล อือฮึ ดีงานเนี่ยช่างมันก่อนละกัน แล้วก็เป็นหิน cobblestone ซะเลย เฮ้ย โอเคเราต้องหาเหล็กให้ได้ อย่างน้อยสักเก้า หน่อยก็น่าจะดีนะ สัก9อ่ะดีเลย แต่คนดูก็ยังหายไปอยู่ดิ จะเจอทรายไหมเนี่ย ไม่น่าจะเจอนะ ขอเธอเจอบ้าง ทรายถล่มแล้ว จะเจออะไรบ้างเนี่ย ขอ ใช่ เอ้ย โอ้โห ว่าแล้วทะลุน้ำมันจริงแฮะ ได้ เฮ้ยช่างมันเถอะ ออกมาก่อนแล้วกัน ตรงนี้มัน เห็นแล้วขัดใจจริงเลย แล้วขัดใจอย่างนี้ไม่ได้แล้วเอา ผมน่ะที่จะปล่อยให้มันเป็นอย่างนี้ เออ ดี ค่อยดูดีหน่อย แล้วมันก็ใกล้จะมืดแล้วเดี๋ยวผมก็ไม่มีขนแกะ แต่มีหมูอยู่ใกล้ๆเพราะฉะนั้นแกต้องตาย ตายซะ สุนัขจิ้งจอกด้วยแถวนี้มันจะมีหมู่บ้านไหมเนี่ย ไม่น่ามีหมู่บ้านเลย มานี่ มานี่เลยเจ้าหมูแกตายซะ อย่างน้อยมันก็มีเบอร์รี่ จะเข้าไปทำไม เบอร์รี่ อย่างน้อยก็มีเบอร์รี่ก็ดีแล้ว นะฮะ เข้าไปทำไมเจ็บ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  เบอร์รี่มันจะเจ็บขนาดนี้เลยมันเป็นเกมที่สมจริงจริงเลย ดาวโอ้โหดาวมา อย่าแกอย่าเข้า มา โอ้ซอมบี้ monster แกคิดว่าแกเป็นอะไร อันนี้ก็มีสุนัขจิ้งจอกด้วยเอ้ยอย่าเพิ่งไป ให้จบคลิปใช่ไหมเอ้ยดาวดาว ดาวโอ้ดาวดาวนี่ ป่ามันเยอะ อยู่ไกลก็ต้องมีดาวสิ ดาวเยอะด้วย โคตรเยอะเลย โอ้ creeper creeper อยู่ใกล้ๆนอน ไม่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 แกระเบิดนอนโอเค creeper โอเคช่างมัน ว่าแต่กล่อง craft เราหายไปไหนเนี่ยกล่อง craft นายอยู่ไหน เอ้ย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 ซอมบี้จิ๋วซอมบี้จิ๋วเดี๋ยวลงน้ำก่อน ไอ้ซอมบี้จิ๋วเหรอแกคิดว่าแกจิ๋วจิ๋วแต่แจ๋วใช่ไหมแกใช้ตะกะนี่มันถูกแล้วแหละ คงต้องคราฟของจริงๆแล้วสินะ ลงน้ำก่อนดีกว่าตรงนั้นไม่ปลอดภัยนั่นไงมันไม่ปลอดภัยจริงๆเอาขวานไปสเกเอาดาบไปด้วย เอาดาบไปจะไหน อีอย่า สักก็ดี ป่า เฮ้ยเราจะคราฟอะไรเนี่ย เฮ้ยไอ้ซอมบี้พวกนั้นมันเอาซะลืม เลย ไอ้นั่นเราก็หายละเอาข้ามใหม่เลยเฟอร์แนน เอามาแทนดินเหรออย่าทิ้งดิ เอ้ยเก๋ ได้ยินเสียงไหม อีเดียโอ้เกือบตายเกือบตาย ไม่น่า เอ้ยดาว มันกลายร่างเป็นดาวมันกลายร่างเป็นดาวเฮ้ยมันกลายร่างเป็นดาวได้ นี่มันไม่แปลกหรอกแต่ถ้ามันกลายร่างเป็นดาวแบบนี้มันก็น่ากลัวนะ นี่นะคนนั้น น่า ไม่ ขอโทษ ลองจะไปเอาของ โอ้มันก็อยู่คนละฟากกันนี่หว่า มันกลายเป็นดาวอ่ะทุกคนดูดิ มันกลายเป็นดาวดูมันกลายเป็นดาว ตาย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 คิดว่าตัวเป็นดาวแล้วจะเก่งเหรอ แกตายเอ้ยซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้โง่ๆตายซะ ตายซะตายซะ เออ ซอมบี้ กลายเป็นดาว เมื่อกี้อยู่ดีก็กลายเป็นดาวเฉยเลยตายซะ เอ้ยยังจะมีอีกเหรอ ใจะเย็นดิ โอ้เยอะเกินโอ้ไม่ไหวแล้วซอมบี้มันตีแบบเป็นหมู่อะเยอะมาก โอ้ หนีแล้วไม่ไหวแล้ว เอาสิครับรออะไร นี่ วิ่งดิวิ่งดิรออะไรเก็บของก่อน เก็บของก่อนค่อยวิ่ง ไม่นะ ตรงนี้ต้องมีหมู่บ้านสักที่หนึ่งบ้างที ก็ตายหมดแล้วเลย ไม่เหลือแล้วหนีก่อน หนีปลอดภัยไว้ก่อน โอ้โหเมื่อกี้เห็นอะไรแวบๆอย่าบอกนะว่า โอ้โหไม่ หนีหนีหนี ผมไม่สู้ครับผมไม่สู้ผมไม่ไปเลยวิ่งไปเลย วิ่งทะลุนรก ซอมบี้เต็มเลย มันจะเยอะไปไหนเนี่ย ผมว่าผมคงต้อง ทำบ้านอยู่บนนี้สักก่อนไหม เอ้ยอยู่บนนี้ไปสักก่อน เยอะมากอะบอกเลย ชิบดิ ได้เดี๋ยว ดูมันมาเกาะ มันมารออ่ะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่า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 โอ้โห โดนลุม โดนลุมตายครับ จังหวะนี้ตายสิรออะไร ไปยุบ ต่อขึ้นต่อขึ้น โอ้โห ตายแน่ ตายแน่ เออ อย่าเข้ามา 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 เฮ้ยลืมไปว่ามี ของอยู่นี่หว่าเอ้ยเอ้ยเอ้ยตาย ตายดิ ติด เออ ไม่นะ มันไม่ได้ติด ผมนี่แหละจะไม่รอดแล้วขอไปอยู่ตรงเกาะกลางก่อน กลาง ฟุต อีอะฮะ ไม่ไหวแล้วโอ้โหจะตายอยู่แล้ว ขอกิน ยังดีที่มี furnace ติดตัวนะเนี่ย แต่ไม่มีไม้เลยอะ ตายแล้ว ต้องทำบ้านแล้วล่ะ เสียงอะไร ไปดูแป๊บ โอ้เหมียวทำอะไรเนี่ย น้องขึ้นไปนอนบนนั้นได้ไง เอ้ย คนดูไม่มีเลยอะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวจบสตรีมเป็นปีเพียงเท่านี้แล้วกันนะ เพราะว่ามัน ไม่มีคนดูอะเออ เดี๋ยวมาต่อพรุ่งนี้แล้วกันนะ แค่เข้าใจ ไอ้ที่บอกขีเซนโอเค ยังเหมือนเดิมบายบาย ก็ สำหรับสตรีมนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ เพราะว่าไม่มีคนดูหนึ่งนั่นแหละ สองขี้เกียจเลยไปแล้วบาย